สวัสดีค่ะขวัญนะคะก็วันนี้หยิบยกเรื่องหนึ่งมาตอบนะคะในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ พอดีเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยแล้วก็มีการฝากคำถามมาเรื่องของภาษีย้อนหลังแล้วก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆนะคะก็ให้คำแนะนำใครได้แล้วก็เท่านี้ให้คำแนะนำไปประเด็นเลยก็คือจะไปเจอคำถามหนึ่งเรียกว่าภาษีป้ายย้อนหลัง <laughs> นานๆจะเจอนะคะคำว่านานๆจะเจอคือ ปกติภาษีป้ายเนี่ยเราคุยกันก่อนว่าไม่ใช่หน้าที่ของกรมสรรพากรแต่ว่ามันเป็นกลุ่มของภาษีท้องถิ่นนะคะนั่นหมายความว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ในการเก็บภาษีแยกๆกันไปนะคะถามว่าย้อนหลังได้หรือไม่ได้คำว่าย้อนหลังหมายความว่าก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายก็เลยมาเก็บ นะคะแล้วโหมันแพงจนแบบ ถึงขั้นต้องเอาบ้านเอารถไปรีไฟแนนซ์หรือเปล่าก็ยังไม่เคยเจอนะคะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นหลักร้อยมีค่ะ หลักพันหลักหมื่นมีค่ะเหตุผลก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับว่าขนาดของป้ายและภาษาของป้ายนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ทุกคนมีความเข้าใจเกิดขึ้นดีไหมคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากพิมพ์คอมเมนต์ว่าคิดถึงจังเลยนะคะครูอาจ ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลยนะคะวันนี้แอบขึ้นมาบนเกาะให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งสวยงามเหมือนเดิมนะคะเกาะยาว พักอยู่ที่เกาะยาวใหญ่นะคะ ก็คือแล่นเรือมาจากภูเก็ตนะคะเดี๋ยวนี้กลับไปประชุมต่อตอนบ่ายนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันเช็คสัญญาณให้หน่อยได้ไหมว่าชัดเพราะว่านี่ต้องมานั่งตรงร้านอาหารตรงล็อบบี้นะถึงจะมีสัญญาณเน็ตนะคะไม่อย่างนั้นอยู่บนห้องนะไม่มีเลยจะส่งข้อความหนึ่งให้ทางทีมงานเนี่ยนะคะต้องรอเป็นหลักนาที <laughs> พอมีสัญญาณก็เลยรีบไลฟ์แล้วกันนะคะเหมือนแบบ เรียกว่ารู้สึกผิดที่ไม่ได้ไลฟ์ตามกำหนดการ <laughs> โอเคคิดถึงจังเลยโหมากันหลายหลายคำคิดถึงแหละนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องสรุปแบบนี้ก่อนนะคะหลักเลยเนี่ยภาษีป้ายอย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ใช่หน้าที่ของกรมสรรพากรนะคะว่าเป็นหน้าที่ของท้องถิ่น อยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วรายได้ของพื้นที่ท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเก็บ ภาษีเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะท้องถิ่นเนี่ยตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยเขาจะได้ภาษีตัดเป็นส่วนแบ่งจากภาษีมูลค่าเพิ่มนะ คุณรู้ไหมคะว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เนี่ยในนั้นนะคะจริงๆแล้วมีภาษีมูลค่าเพิ่มแค่ 6.3% ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาษีที่ต้องตัดมาให้ท้องถิ่นอีก 10% ของภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นในส่วนของพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะมันก็เลยเป็นการพ่วงกันว่าโอเคงบประมาณต่างๆที่ลงในพื้นที่เนี่ย แต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะคะมันก็จะต้องไปแบ่งจาก VAT ซึ่ง VAT เนี่ยก็จะเป็นการซื้อขายของในแต่ละพื้นที่ดังนั้นจบไปต่อมาเนี่ยในแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องมีการเก็บภาษี2อย่างซึ่งเป็นหน้าที่นะคะของส่วนภูมิภาคนั้นๆนะคะส่วนของท้องที่นั้นๆโดยจะต้องไปเก็บอยู่2ภาษีหลักคือ1ภาษีป้ายเนี่ยแหละค่ะ2เนี่ยภาษี เขาเรียกว่าภาษีโรงเรือนเมื่อก่อนตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพอเปลี่ยนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคราวนี้เนี่ยก็ทำไมคะปีที่ผ่านมาโควิดที่มีการประกาศใช้กฎหมายฉบับใหม่อันนี้ใช่ไหมคะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ก็มีการคิดค่ะว่าโอ้บ้านสองหลังบ้านหลังที่หนึ่งเจ้าตัวต้องย้ายไปบ้านหลังที่หนึ่งบ้านหลังที่สองต้องเสียภาษีถูกต้องค่ะ แต่นะคะในปีที่ผ่านมาปี63เนี่ยนะคะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะคะ ก็ทำการประกาศลด 90% แปลว่าจ่ายเพียง 10% แน่นอนค่ะเปลี่ยน กฎหมายภาษีจากภาษีโรงเรือนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ดินเปล่าก็เก็บบ้านมีหลายหลังก็เก็บบ้านหลังที่2เป็นต้นไป ผลกระทบต่อ บุคคลค่อนข้างมากแต่เข้าใจดีเพราะว่ามาตรการภาษีตอนนี้เนี่ยก็เร่งมาเก็บภาษีกับผู้ที่มีรายได้หรือผู้ที่มีฐานะเขาจึงตีว่าผู้ที่มีบ้านหลายหลังและที่ดินนะคะเก็บเอาไว้ในมือเสียภาษีเถิดแปลว่าเป็นผู้ที่มีฐานะนะคะก็คือหลักการคือเก็บภาษีจาก ผู้ที่มีรายได้เยอะมีเงินเยอะก็ซื้อที่ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าใจเป็นนั้นเข้าใจเพราะต่างชาติเขาก็เก็บกันมาตั้งนานนมแหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้สรุปไปว่าในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยนะคะก็จะเก็บภาษีป้ายกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างลดไป 90% จ่ายแค่ 10 จบ ต่อมาภาษีป้ายที่เราจะพูดกันวันนี้แล้วจั่วหัวไปแล้วว่ามันแพงขึ้นมันถูกต้องแล้วค่ะ ในเพจบัญชีอย่างง่ายเราก็เขียนคอนเทนต์นะคะทำกราฟิกให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าภาษีป้ายมันขึ้นนะคะตั้งแต่ต้นปีละ กลับเข้ามาที่ภาษีป้ายนะคะภาษีป้ายนี้เนี่ยนะคะถามว่า ต้องจ่ายกันเมื่อไหร่นะคะมันมีกำหนดการคุณขาเขาจ่ายกันปีละครั้งนะคะปกติแล้วเนี่ยมันต้องจ่ายกันล่วงหน้านะคะในช่วงของการจ่ายภาษีป้ายเนี่ยถ้ากว่าจะไม่ผิดมันคือ ไม่เกินเดือนเมษาของปีนั้นๆเป็นการจ่ายภาษีล่วงหน้า นะคะเช่นปีนี้ปี64คุณต้องจ่ายตั้งแต่เมษาแล้วไหม นี่มันเดือนอะไรล่ะคะกันยานะคะ มีนาขอโทษที ต้องยื่นนะคะภายในช่วงมีนาประมาณเนี้ยมีนามันจะมีนากับเมษาก็พูดเดินผิดนิดนึงแปลว่ามันต้องยื่นตั้งแต่แบบช่วงต้นปีละมีนานี่มันเดือน9ละนะคะกันยาดังนั้นหลายท่านยังไม่ได้ยื่นเลยนะคะบางคนที่ยังไม่ยื่นเนี่ยจะมี2ประเด็นคือ1ไม่ได้ยื่นเพราะว่า ไม่ได้ยื่น รู้แต่ขี้เกียจยื่นนะคะ การค้าไม่ค่อยดีกับ2เนี่ยไม่ได้ยื่นเพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ หลายครั้งค่ะที่ผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยติดป้ายละพอเราติดป้ายแล้วเนี่ยเราพลาดกระบวนการไปจริงๆตามหลักของกระบวนการที่ถูกต้องก็คือโอเคทำแบบก่อนนะไปเขียนคำขอนะคะไปแจ้งนะคะเทศบาลอำเภออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ แล้วเขาก็จะส่งใบประเมินมาส่งราคามานะคะเสร็จแล้วก็ไปจ่ายนี่คือตามหลักที่ถูกต้องนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายใหญ่ต่อมาเนี่ยป้ายร้านค้าเราเล็กๆต้องเสียด้วยเหรอเสียค่ะหนูอยู่ในหมู่บ้านค่ะอยู่ในหมู่บ้านทำป้ายเล็กๆขึ้นมาเสียด้วยเหรอเสียค่ะ ดังนั้นการที่คุณเอาบ้านตัวเองเอาอาคารพาณิชย์เอาบ้านในหมู่บ้านเนี่ยแล้วข้างหน้าแปะป้ายเสียค่ะ โอเคดังนั้นมาดูอัตราที่ปัจจุบันนะคะที่มีการประกาศใหม่นั่นเองโอเคเดี๋ยว นี่ มาเที่ยวกันเถอะนะคะเดี๋ยวเขาก็เปิดให้เที่ยวแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ภูเก็ตอยู่เลยมาดูนิดนึงมาดู ภาษีป้ายนะคะมันจะแบ่งตามเขาเรียกกันว่า ตามภาษาก่อน อันนี้ภาษา มาดูนะคะภาษีป้ายเนี่ยมันแยกตามภาษาก่อนคุณต้องเข้าใจประเทศไทยก็ต้องถ้าเป็นป้ายภาษาไทยอย่างเดียวถูก ป้ายผสมหมายความว่ามีไทยมีอังกฤษมีไทยมีเกาหลีมีไทยมีญี่ปุ่นมีไทยมีอาหรับโอ้เยอะแยะเลยหลายคนเข้าใจผิดว่าภาษีป้ายพัทยาแพงกว่ากรุงเทพไม่ใช่นะคะส่วนใหญ่พัทยาภูเก็ตอย่างนี้ที่กวัดมาเนี่ยบางครั้งนะในป้ายไม่มีภาษาไทยเลยไม่มีเลยนะคะ ถ้าเป็นต่างชาติอย่างเดียวมันจะแพงกว่าแน่นอนทันนะคะดังนั้นอ่ะให้คุณวางแผนไปเลยว่าถ้าคุณอยากจ่ายภาษีป้ายไม่แพงแล้วมีภาษาอังกฤษ อาหรับญี่ปุ่นไทยรัสเซียอะไรก็ตาม นะคะ เพื่อให้ลูกค้าของคุณอ่านและเข้าใจง่ายให้คุณผสมนะมีไทยไปด้วย ยกตัวอย่างแมคโครป้ายแมคโครคุณรู้จักแมคโครห้างแมคโครโลตัสใช่ปะโอ้ภาษาอังกฤษนะแมคโครโลตัสภาษาอังกฤษแต่เขามีตัวอักษรภาษาไทยเล็กๆอยู่ในพื้นที่ด้วยนั่นหมายความว่าเขาใช้ rate ตัวผสม ทันนะคะดังนั้น rate ภาษีป้ายเนี่ยมันก็จะมีตามภาษาก่อนนะคะต่อมาเนี่ยนะคะกฎหมายฉบับใหม่ประกาศของปี 2564 เนี่ยคราวนี้แยกแล้วค่ะว่าเป็นป้ายอะไรป้ายเคลื่อนไหวหรือป้ายนิ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนะคะกฎหมายฉบับเดิมในปี 35 เนี่ยไม่มีราคาป้ายเคลื่อนไหวนะแหมตอนนี้มันเป็นป้ายดิจิตอลนะทั้งวิ่งใช่ไหมคะทั้งเปลี่ยนนะคะดังนั้นเนี่ยคราวนี้กฎหมายฉบับปัจจุบันนะคะก็เลยทำการครอบคลุมทั้งสองส่วนนะคะ เคลื่อนไหวพูดตรงๆแพงขึ้นแพง กว่าป้ายนิ่ง โอเคไหมคะเคลื่อนไหวนะคะภาษาไทยอย่างเดียว10ต่อ500ตารางเมตรนะขวัญลืมเขียน500ตารางเมตรต่อ500ตารางเมตรเดี๋ยวไปคูณเอา10บาทต่อ500ตารางเมตรนะถ้าเป็นป้ายเคลื่อนไหวป้ายนิ่ง5บาทต่อ500ตารางเมตรผสม ถ้าเคลื่อนไหวคือถ้ามีภาษาอื่นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยปนหรือต่างชาติอย่างเดียว ถ้ามันเป็นป้ายดิจิตอลป้ายเคลื่อนไหว52บาทต่อ500ตารางเมตร เขียนไหมคะถ้าเป็นป้ายนิ่งบ้างนะคะไทยอย่างเดียว5บาทต่อ500ตารางเมตรพิมพ์ผสมค่ะไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามแต่ขอมีภาษาไทยด้วยภาษาไทยตัวเล็กนิดเดียวก็ไม่เป็นไร26บาท ต่างชาติอย่างเดียวค่ะ50บาทต่อ500ตารางเมตรถามว่ามันแพงขึ้นใช่ไหมคำตอบคือใช่ค่ะเมื่อก่อนตรงนี้3บาทเปลี่ยนเป็น5ค่ะ ถามไหมคะ เมื่อก่อนตรงนี้20เปลี่ยนเป็น26อันนี้ไม่ค่อยสะเทือนนะคะอันนี้40ค่ะเปลี่ยนเป็น50แต่ถ้าเกิดสมมติเมื่อก่อนนะคะ ใช้ภาษา2ภาษาเป็นผสม20บาทแต่ถ้าเป็นดิจิตอลปึ้งก็กระโดดมาตรงนี้เลยนะ52แปลว่าอะไรคะหลักการคือ1ดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่ของเราเท่าไหร่ นะคะราคาทั้งหมดที่ตามกฎหมายออกมันคือต่อ500ตารางเมตรนะคะแล้วก็มาดูภาษาเราใช้เลือกภาษาอะไรถ้าเรามีลูกค้าต่างชาติต้องจำเป็นต้องมีภาษาต่างชาติควบคู่ให้คุณห้อยภาษาไทยเอาไว้เล็กๆก็ได้ให้จำว่าแมคโครโลตัสบิ๊กซีก็ทำนะเซ็นทรัลก็ทำห้อยภาษาไทยเอาไว้เล็กๆจะได้ใช้เป็น rate ราคาผสมต่อมานอกเหนือจากพื้นที่นอกเหนือจากภาษาคราวนี้มาดูลักษณะของป้ายเป็นเคลื่อนไหวหรือป้ายนิ่งนะคะราคาเดิมในปีที่แล้ว63ตรงนี้มีแต่ราคาแบบมีราคาเดียวไม่ได้แยกเป็นนิ่งกับเคลื่อนไหวในปี64ปัจจุบันนะคะก็เป็นแบบนี้อ่ะต่อมา อันนี้เห็นชัดไหมอ่ะหลายคนบอกว่าครัดคะเดี๋ยวขอ capture หน้าจอรอไว้หน่อย การ capture เลยค่ะ ใครไม่จดนะคะ capture ไว้เลย ปาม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 แคปทันไหม ปัดคอมเมนต์เพื่อนไปทางขวากันก็ได้นะคะ ใช่ค่ะ500ตารางเซนติเมตรค่ะ500ตารางตายละพูด ตาราง เซนติเมตร ขอบคุณมากคุณพี่พัชรวัฒน์ <laughs> ต่อ500ตารางเซนติเมตรโอ้ยตายละนะฮะครัดทำหมู่บ้านขายค่ะตอนนี้ confirm หมู่บ้านกับช่างอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยติดคำว่า500ตารางเมตรตารางเมตรตารางวาอยู่ต้องขออภัยนะคะ500ราคาต่อ500ตารางเซนติเมตรโอเคนะคะโอ้โหตาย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 นะคะผิดเป็นครูไม่น่าแหละไม่ทำอาชีพอื่นเลยนะคะโอเคขออภัยหน่อยนะคะส่งกำลังใจมาให้ดูเป็น ส่งเขาเรียกว่าส่งหัวใจมาเป็นกำลังใจให้สักนิดไปต่อนะคะดูต่อ ดังนั้นเนี่ยมีสมาชิกท่านมีสมาชิกเพื่อนเราเนี่ยนะคะ สมาชิกเพื่อนเราเนี่ยมีถามมาว่าครัดค้าเนี่ยมีจดหมายมาค่ะว่าให้ไปจ่ายภาษีป้ายย้อนหลังนะคะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากหรือเปล่าคะคำตอบก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่บอกไปนะคะว่า จริงๆแล้วมากแพงนะคะมันอยู่กับขนาดของเราก่อนนะคะของครัดก็ ปีหลักหมื่นนะที่สาขาที่หาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างเราทำป้ายค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นภาษาไทยและอังกฤษแบบผสมนะคะที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายในเรทของป้ายนิ่งนะคะ20 บาทต่อ500ตารางเซนติเมตรโอเค ดังนั้นเนี่ยปีนี้ถ้ามันจะปรับเนี่ยมันก็จะปรับขึ้นเป็น26 บาทนะคะทางเทศบาลเนี่ยก็จะส่งจดหมายมาว่า เขาเรียกกันว่า เรียกนะคะเรียกเราไปทำการชำระภาษีป้ายนะคะพอไปถึงปึ้ง ก็ทำการคุยกันว่าโอเคพื้นที่เท่าเดิมนะปรับราคาจาก20 เป็น26นะโอเค ว่าไปนะคะดังนั้นน่ะมันจะมีอีกว่ากฎหมายเขียนเอาไว้ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะคะว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะยังไงนะคะก็จะมีอย่างนี้ค่ะมี2อย่างเรียกว่าทั้งมีทั้งเบี้ยปรับมีทั้งเงินเพิ่มนะคะค่าปรับเนี่ยนะคะถ้าไม่ยื่น แล้วโอ้โห เขาเรียกกันว่า ทางเทศบาลเนี่ยนะคะก็มาปรับก็คือ 5,000 ถึง 50,000 นะคะแต่นานๆจะเจอเพราะส่วนใหญ่เทศบาลก็พอเข้าใจว่าเราอ่ะไม่ได้หลายกิจการไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบเลี่ยงนะคะเราต้องลองคุยดูนะว่าเขาจะมีค่าปรับหรือเปล่าแต่หลายครั้งค่ะที่เทศบาลไปเจอนะคะแล้วก็2ปีไม่ได้ยื่นภาษีป้ายเขาก็คิดภาษีป้าย2ปีไม่ได้มีอะไรมากนะคะก็มีเขาเรียกว่าอนุโลมได้เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าภาษีนี้สรรพากรไม่ได้เก็บนะคะโทษปรับก็เลยยังเสวนาคุยกันได้อยู่อ่ะต่อ เมื่อกี้บอกว่ามีค่าปรับแหละนะคะที่ไม่ได้ยื่นต่อมามีเงินเพิ่มนะคะเขาเรียกว่าถ้าไม่ชำระภายใน15วันหลังจากที่มีการยื่นไปแล้วเนี่ยนะคะมีการประเมินคือพอเทศบาลประเมินปุ้ง จ่ายเท่านี้นะ หลังจาก15วันไม่จ่ายแล้วก็ไม่มาคุยไม่มาผ่อนไม่มาอะไรนะคะโอ้ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะว่าก็จะมีเงินเพิ่มภาษา สรรพากรเรียกเงินเพิ่มนะคะภาษาพวกเราเรียกดอกเบี้ยแหละนะคะซึ่ง สรรพากรเนี่ยจะมีเงินเพิ่ม 1.5% ต่อเดือนหรือปีละ 18% นะคะแต่ถ้าเป็นของเทศบาลนะคะก็จะเป็น 2% ต่อเดือน 24% ต่อปีค่ะนะคะอย่างที่บอกไปว่า หลายอย่างเขียนเอาไว้ครอบคลุมเรื่องการปรับในวันที่เราเนี่ยละเลยนะคะในบางการกระทำที่เราเนี่ยพลาดกฎหมายเขียนค่าปรับเขียนเงินเพิ่มเอาไว้หลายอย่าง แต่ในโลกปัจจุบันนะคะเทศบาลเองนะคะท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็มีการอนุโลมค่อนข้างมากบางครั้งเนี่ยคุยกันเจรจานะคะผ่อนปรนไม่มีเรื่องเบี้ยปรับ เข้ามานะคะอะไรที่ผ่อนปรนได้ทางพื้นที่เขาก็ช่วยให้ทันไหมคะ สรุปคือ โทษเนี่ยมีเขียนไว้แต่หลักปฏิบัติคุณต้องเจรจานะคะเพราะหลายอย่างเจรจากันได้และอย่างที่บอกว่ากฎหมายเนี่ยบางทีเขียนโทษเอาไว้เนี่ยในบริบทกฎหมายเนี่ยเขียนเอาไว้หลายอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยตอนเนี้ยภงด94ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีจริงๆอ่ะก็เขียนไว้นะว่าถ้าไม่ยื่นมีโทษนะ แต่หลายคนก็ไม่ยื่นแล้วไปยื่นเต็มปีทีเดียวก็มีค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการปรับอะไรเพราะท้ายที่สุดอ่ะภาษีเสียไหมเสีย นึกออกนะคะดังนั้นเนี่ยหลายอย่างมีเขียนโทษเอาไว้ในข้อบทกฎหมายมีหลักปฏิบัตินะคะอาจจะไม่ได้เข้มงวดมากเจรจากันได้อาจเกิดจากความผิดพลาดในระหว่างทางหรือเกิดจากความไม่รู้แต่มีภาษีเดียวที่โทษเขียนเอาไว้และมั่นคงในโทษเสมอนะคะแล้วปรับกันหนักหนักยิ่งวันยิ่งหนักนะคะโทษเขียนเอาไว้คือภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT นั่นเองนะคะ VAT เนี่ยโอ้โหมีทั้งเบี้ยปรับมีทั้งเงินเพิ่มคุณ เบี้ยปรับเจอ2เท่าไปจากภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ต้องชำระจากภาษีขายเนี่ยนะคะแล้วเราไม่มีภาษีซื้อมาตัดเนี่ยหลายคนเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าภาษีป้ายย้อนหลังเนี่ยมันหลักพันหลักหมื่น หลักร้อยก็มีค่ะเพราะว่าคำนวณภาษีป้ายออกมาแล้วนะต่อ500ตารางเซนติเมตรบางคนคูณโป๊ะปะโป๊ะปะออกมาเนี่ย120 บาท แต่ว่ากฎหมายเขียนว่า ถ้าคำนวณมาแล้วต่ำกว่า200ให้จ่าย200ถ้าคำนวณมาแล้วเกินกว่า200ให้จ่ายตามจริง เคลียร์นะคะดังนั้นก็เลยเป็นเคสแบบนี้ดังนั้นที่บอกไปว่าเราป้ายเล็กๆนะคะเหมือนพี่เมื่อกี้บอกว่า70คูณ70ตาราง70คูณ70เซนติเมตรเหรอคะเมื่อกี้มองไม่เห็นคุณพี่คูณเลยเพื่อให้เปลี่ยนเป็นตารางเซนติเมตรเสร็จแล้วก็คูณไปตามภาษาที่เรามีอยู่ในนั้นนะคะอย่างที่บอกไปว่าถ้าลูกค้าต่างประเทศอย่างเงี้ย โรงแรมที่กวาดมาพักเนี่ยคนไทยแทบไม่มีเลยดังนั้นต้องมีป้ายอะไรบางอย่างข้างหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษใหญ่ๆแล้วก็ใส่ตัวอักษรภาษาไทยเล็กๆเข้าไปเพื่อบริหารภาษีป้ายเข้าไปนะคะนี่ก็ฝากเอาไว้ตามนี้ดีไหมคะ มันจะมีแบบนี้นะคะ ป้ายเนี่ยนะคะ ป้ายเขาเรียกกันว่าป้ายในอาคารไม่เสีย นะมันจะมีกลุ่มบางป้ายที่เสียบางป้ายไม่เสียเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์นะคะอันใหม่ไปให้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปดูว่าโอเคภาษีตัวไหนได้รับการยกเว้นบ้างป้ายมหรสพอย่างเงี้ยไม่เสียป้ายธนาคารบางแห่งไม่เสียนะคะแต่มันจะเป็นประเด็นคือ อาคารพาณิชย์แล้วติดที่สติกเกอร์ที่กระจก อันเนี้ยเดี๋ยวไปนั่งไล่ดูกันว่าเสียหรือไม่เสียแล้วก็จะมีค่ะป้ายในอาคารสำนักงานนะคะอันนี้ก็ไม่เสียโอไรสิ่งแต่ว่าเขาว่าระบุขนาดพื้นที่ยิบย่อยมากค่ะในเรื่องของตรงนี้นะคะประเด็นคืออย่างนี้ว่าเดี๋ยวเราพิจารณาก่อนว่าเราเสียหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเป็นร้านค้าแล้วติดป้ายอันนั้นเสียไวนิลมันไม่ใช่ fix อะ ยกเข้ายกออกไม่เสีย นะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องดูนิดนึงคือบอกตรงๆอะไรที่เห็นแล้วมันเคลื่อนย้ายยากเสียอะไรที่เป็นธงๆนะคะบางคนใช้เป็นธงแบบธงล่มริมทะเลอย่างเงี้ยไม่เสีย เพราะมันไม่ได้อยู่ตลอดไป นะคะโอเคตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเดี๋ยว กลับไปประชุมที่เกาะภูเก็ตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน่าจะกลับกรุงเทพนะคะสาขาภูเก็ตก็เริ่มดำเนินการ set up เรียบร้อยนะคะ ผู้จัดการเข้าเรียบร้อยนะคะพนักงานเข้าเพิ่มเรียบร้อยดังนั้นเนี่ยน่าจะมีการขยายรับฐานนะคะในเรื่องของภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์นะคะนคร5จังหวัดรวมอยู่ในศูนย์ภูเก็ตได้สามารถรองรับได้ถึงประมาณ200บริษัทแค่200บริษัทก่อนนะคะดังนั้นในโซนภาคใต้ นะคะกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวนี้เนี่ยก็จะมา center ที่ภูเก็ต ส่วนอีกส่วนงานหนึ่งนะคะก็จะเป็นโซนภาคใต้ในกลุ่มธุรกิจเขาเรียกกันว่ามาลายูฝั่งใต้มาลายูคือปัตตานียะลานราธิวาสสตูลนะคะสงขลา5จังหวัดจะไป center ที่ปัตตานี ก็คือเอาร้านอาหารชั้น2ของครัวที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะทำเป็น center ที่สำนักงานบัญชีที่ปัตตานีดังนั้นในปัจจุบันตอนนี้ที่ลงมานะคะก็จะเปิดที่ภูเก็ตกับปัตตานีนะคะหาดใหญ่เนี่ย ยังไม่มีแต่ถ้าได้พันธมิตรได้เลยเห็นมีคนเป็นสนใจเป็นพันธมิตรติดต่อกันเข้ามาแล้วนะคะก็จริงๆเป็นคนใต้ดูจากสีผิวก็น่าจะทราบนะคะว่าสีผิวแบบนี้ไม่ได้ใช่คนเหนือนะคะสีช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ ในการเดินทางมาภูเก็ตนะคะก็ค่อนข้างรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังมีความปลอดภัยนะคะสูงสูงพอสมควรถ้าเทียบกับพัทยากับหัวหินถามว่าทำไมเพราะคนน้อยมาก ก่อนบินเข้ามาที่ภูเก็ตใช่ไหมคะต้องตรวจ ATK นะคะ Antigen Test ที่คลินิกที่โรงพยาบาลก็ตรวจปึ้งอ่ะโอเค negative บินมาภูเก็ต อยู่ภูเก็ตได้ 2-3 วันทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วจะมาขึ้นเกาะนะคะ ก็เป็นโรงแรมนะคะ สนธิยาที่เกาะยาวใหญ่ เขาก็บอกว่าก็ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งอ่ะก็ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ไปปั่น ตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ confirm ว่าทุกครั้งที่เรามีการเดินทางข้ามพื้นที่ในภูเก็ตหรือเป็นเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะซีเรียสด้านการตรวจมากขึ้น ดังนั้นก็เห็นว่าตุลานะคะ เดือนหน้านะคะน่าจะมีมาตรการในการท่องเที่ยวของภาครัฐมามากขึ้น ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเราเรียกกันว่าถ้าอยากพักผ่อนนะคะ ก็เลือกเดินทางในจังหวัดที่ค่อนข้างโอเคก็ดี เพราะทุกจังหวัดก็มีเขาเรียกว่าอัตราการติดที่เป็นหลักร้อยอยู่ดีในจังหวัดท่องเที่ยวนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าธรรมชาติสมบูรณ์มากๆ อันนี้เป็นอันทะเลใช่ไหมคะจะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะ อันนี้ขวัญมาพักที่สนธยาก็ราคาดีค่ะ ปกติแล้วเนี่ยที่เนี่ยจองยากมากเลย นะคะ ในช่วงโควิดก็จองได้ดีขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็ราคาก็ดีหมดนะคะ ในภูเก็ตราคาดีมากนะคะ ตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็บัตรพันกว่าบาทนะลองดูเผื่อถ้าเกิดคุณจะเข้ามาเที่ยวที่ภูเก็ตนั่นเองวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ